ครับมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการลงนามในความร่วมมือการปลูกหญ้าเนเปียให้กับช้างไทยนะครับแล้วก็มีเรื่องของรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยโควิด สิบเก้า ด้วยครับ ทางด้านนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับพันเอกพัฒนาประยูรเทพผู้อำนวยการกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สามกรมการสัตว์ทหารบกนายธีรพัฒน์ตรังปราการนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ได้ร่วมลงนามในความร่วมมือการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อช่วยเหลือช้างไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็เพื่อช่วยเหลือช้างนะครับที่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเพราะว่าคนเลี้ยงช้างเนี่ยต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูช้างในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จึงได้มีการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงช้างครับ
จากนั้นนะคะนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมลงนามความร่วมมือค่ะรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยโควิด สิบเก้า ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กับสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยอบจ.เชียงใหม่สนับสนุนรถตรวจในเชิงรุกค่ะจำนวนถึงสองคันด้วยกันและรถวิเคราะห์ผลจำนวนหนึ่งคันขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการออกแบบในใกล้เสร็จแล้วนะคะคาดว่าจะดำเนินการจัดซื้อได้ภายในหนึ่งเดือนซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะร่วมกันป้องกันและยับยั้งโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการตรวจหาเชื้อเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนั่นเองค่ะ
ครับ ก็ถือเป็นความร่วมมือกันในหลายเรื่องในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ